สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาวิเคราะห์ราคาทองคำกันหน่อยนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 26 พฤษภาคมนะคะ วันนี้ก็มาช้านิดนึงติดประชุมเนาะ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ Time Frame Daily นะคะ ราคาทองคำสำหรับ มุมมองวันนี้ก็ยังคล้ายๆกับเมื่อวานที่เราวิเคราะห์ไว้นะคะ ว่าราคามันมีโอกาส sideway อยู่ในกรอบ ที่ค่อนข้างกว้างเหมือนกันนะคะ วันนี้ดูเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะวันนี้จะดูคล้ายๆเมื่อวานนะ แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นนะ แต่ ข้างล่างอ่ะตัวกดดันให้ราคา ลงไปยังอยู่นะคะ เพราะว่าข้างล่างยังไม่มี blue dot เพราะฉะนั้นโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบ 1717.07 อีกครั้งอ่ะ ถ้าเป็นมุมมองใหญ่ยังมีอยู่นะคะ แต่ว่ามาดูที่สัญญาณเทรนด์ CCI นะ ตอนนี้แรงซื้อไม่มีเลยนะคะ แล้วก็แรงขายนั้นเริ่มแบบว่า ไม่มีเหมือนกัน <laughs> เพราะฉะนั้น ก็คือมันจะเป็นได้สองอย่าง คือมันจะ sideway ในกรอบกว้างๆในหรือกรอบสักกรอบนึงอ่ะ มันจะ sideway แต่ว่าใน time frame ย่อยนะคะ มันจะมีการเคลื่อนไหวใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเช็คกันที่ time frame H4 ก่อน ที่ time frame H4 นะคะ หลังจากเมื่อ วานนะคะ มีการปรับตัวขึ้นมาถึงแถวแถวแนวที่เราคาดการไว้เนาะแถวแถว 1736 นะคะ ตอนนี้เกิดสัญญาณ red dot แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะกดดันให้ราคาลง ซึ่งปัจจุบันก็กำลังลงมานะแรงอยู่ทีเดียวนะคะ ถ้ามองที่สัญญาณของ time frame H4 เองนะคะ ข้างบนเกิด red dot แล้ว ข้างล่างยังไม่มี blue dot มันจะพยายามลงมานะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แนว support ที่อยู่ใกล้ๆเขาเริ่มมี support หลายอันมาซ้อนกัน ใกล้ๆจะซ้อนกันแล้วนะ support แรกคือ 1721.55 กับ support ที่เรามองไว้เมื่อวานคือ 1717.07 นะคะ มีโอกาสลงมาทดสอบได้สูงเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าเทรนด์ของ H4 ยังเป็นดูเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ว่าเริ่มที่จะอยากจะเป็นขาลงได้นะคะ แล้วก็ตัวสัญญาณเทรนด์ CCI เองนะบอกว่า ตอนนี้แรงขาย เริ่มก่อตัวมานะ แต่ยังไม่เต็มนะ ทุกคนเห็นนะว่ามันยังไม่ตัดลบร้อย แต่ว่าเห็นมันเริ่มทิ้งดิ่งลงไปแล้ว แต่ แรงซื้อก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ต้องติดตามดูต่อเนื่องนะว่าแรงขายจะชนะไหมนะคะ แต่ว่าวันนี้เองที่มุมมอง H4 มีโอกาสที่ราคาจะลงมาทดสอบ support 1717 เหมือนที่เราคาดการณ์เมื่อวานไว้ได้อยู่นะคะ เดี๋ยวไปเช็คที่ time frame ย่อยกว่านี้นะคะ ที่ time frame H1 นะคะ ก็จะคล้ายๆที่ H4 คือข้างบนมี red dot แล้วก็สร้าง resistance ย่อยที่เขาติดอยู่คือแถวแถว 1735 1735 เนาะจุด36เอ้ยขอโทษ3 1735.35 แล้วตอนนี้กำลังจะลงมาทดสอบ support ย่อยที่ 1725.07 นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเริ่มสร้างแนว support ที่แบบว่าเริ่มแบบเข้าใกล้กันแล้วนะคะ ตั้งแต่ 1725 1721 แล้วก็ 1717 นะคะ มุมมองว่าเป็นยังไง ที่ H1 เองนะ ข้างล่างยังไม่มี blue dot ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนวโน้มที่ราคาจะลงมาทดสอบ support ตรงนี้มีความเป็นได้สูง เพราะว่าตัวเทรนนะคะหย่อนลงมาเป็นขาลงแล้ว แล้วก็สัญญาณเทรน CCI เองบ่งชี้ว่า แรงขายมาเยอะนะ แล้วก็แรงซื้อไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันจะพยายามลงมาทดสอบแนว support สำคัญก่อนนะคะ แล้วก็ในเคสที่ time frame H4 เองนะเกิดแรงขายมาเต็มตัดลบร้อยได้สำเร็จแล้วก็ไม่ตกเลยอ่ะมีโอกาสสูงเหมือนกันที่จะผ่าน support 1717.07 นะคะ แต่เงื่อนไขเราบอกไปแล้วว่ามันต้องมาเต็มนะ ถ้ามาไม่เต็มก็อาจจะลงไปไม่ถึงนะคะ ถ้าในกรณีที่มันมาเต็มได้แล้วก็ปรับยังอยู่ต่อเนื่องได้ มีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาได้ถึง 170 1708 หรือ 1709 ที่เรามองไว้เมื่อวานนะคะ อีกแก๊กหนึ่งอ่ะอาจจะมีแนวโน้มที่จะลงไปได้เหมือนกันนะจ๊ะตัวเอง เพราะฉะนั้น <laughs> แบ่งเป็น2แก๊กอย่างนี้คือ อันแรกคือมีโอกาสลงทดสอบ 1717 ก่อน แล้วถ้าผ่าน 1717 นะ มีโอกาสลงไปถึง 1708 หรือ 1709 ได้นะคะ เพราะฉะนั้นติดตามดูนะคะ วันนี้แรงซื้อไม่มีเลยทุก time frame เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะลงมากกว่าขึ้นนะคะ